สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ้าสบายดีตอนเช้าๆพี่น้องอยู่บ้านปู่พี่น้องบ้านเบาอ้อย
สบายดีพักที่มาเพาะสิ
<laughs> พากันมาเอ๊ะเช้าๆพี่น้องมาตั้งแต่ตีห้าจะมาอะไรมายังเฮ้ย
มารับลูกสาว
ทั้งว่าทั้งอย่างบ่
ฮะ
ทั้งว่าทั้งอย่างบ่ผู้ถ่ายก็น้ำก้นอยู่
มารับลูกสาวเมื่อบ้านแล้วมื้อนี้
สิมาเอาหมูพี่น้องวันจันทร์
มื้อนี้วันหยังวะ เออ
มื้อนี้มื้อดีวันจันทร์สิเอาหมูเมื่อบ้าน
เลยมาแต่มาแต่เช้าเพราะว่า
อย่ามันตากแดด
บ่ให้มันตากแดดตากหยังมื้อบ่ให้ตากแดดตาก
หมูไม่มานน่ะนะเฮาระวังอย่ามันแท้งเพราะว่าการที่เอาเมื่อนี่มันไกลจากบ้านเฮาเติบต้องค่อยเมื่อแล้วก็เมื่อแต่เช้าแบบนี้
ไกลหลาย ต้องดูแลมือดีๆ
แม่นพ่ออยู่คอกหมูพุความฟ้าวอาจะใส่เกือบคนละเบื้องเฮ้ย
มือดี <laughs> โอ้ยสิเกิดคนละเรื่องเกิดอีแม่เก่งหนึ่งเกิดตัวเองเก่งหนึ่งอืมมาตั้งแต่ดึกบ่บ่ตะกี้ตอนหาเฮ็ดน่ะมันต่างกันเด้อกับตอนนี้
ยามหนาวกับยามหน้า
ตอนหาเฮ็ดนี่ห้าโมงนี่แจ้งห้าโมง
ยามเฮ็ดเวียก
แต่ว่ายามนี้น่ะมันห้าโมงยังบ่ได้แจ้งยังมืดอยู่คือตีหนึ่งตีสอง
พุ่นพ่ออยู่คอกหมู
งัวเนี่ยหนาเฮ้ย
เอาเมื่อแต่เช้าแล้วดิพู้อยู่คอกหมูกุนๆตอนนี้ใกล้สิหกโมงแล้วพี่น้องถือว่ากินแต่เช้าอลิสเนาะหมูเนาะอีพ่อพัดขี้อยู่เนาะ
บ่แล้ว อืมยังถั่วไปยัง
ใส่น้ำบ่
ทำไมว่านี่งูเห่า
ท้องมันเริ่มอันนั้น
กล้องมันเริ่มที่โซนมันโอ้มันมาน
ท้องเริ่มโซนนะพี่น้อง
มันมานดิ
ต้องค่อยเอาเมื่อเลยนี่
แล้วต้องเข้าเขาก็มี
ย่านตอนนั้นเขากงเอา
เอากล่องยืมกล่องน้ำไผ่ใส่
มันไปทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวตามเราไปเราไป
เดี๋ยวรอกับออกมาเดี๋ยวตามเราออกมา
จะไปยืมกล่องน้ำข้าเจ้าเนาะกำลังกินทำอยู่ตอนนี้
ยืมระบายไปว่า อืม
พอดีแล้วเมื่อซ้ำนี่เนาะมันบ่แดดมื้อนี้แห้งแดดแล้ว
เรื่องนี้ก็ว่าจะตื่นมากคนตื่นมากอะเกลือเลยนะ ตามคน
ตื่นเช้าก็เกลือเช้าว่ะ มันก็แอ้
ไม่ไป
มาแต่แล้วแต่ตื่น
วแต่เช้าแล้วซะ
ไปหาเห็ดอย่างอื่น
ง่าย
เออ
บ่ได้ลงทุนนะ
ตัวหนึ่งอะมันแทง
เขาก็ยีซื้ออยู่หมื่นหาเป็นแม่พันธุ์
มันแทงอันติดแล้วบ่จัก
เป็นบอกของปฏิกซื้อมาตัวหนึ่งถือถือชุดหมื่นหาแล้ว ที่เหลือก็เอา ยังบริซ้ำได้หมื่นหา
นั่นแม่ม่านนี่เขาขายไปสองหมื่นห้าผู้บ่
บ่ของเราเอาเมื่อเราก็ซ้ำเลยเด้
อืม
แม่พันธุ์นี่แพงเลยพี่น้อง
เดี๋ยวสิได้แม่พันธุ์นะมันยากเลยเขาต้องเลือก คักแน่ มันก็คือคนนี่แหละเขาเป็นเลือกเลือกเมีย
เลือกนมเลือก
เนาะ
โอ้ย เลือกบ่ดีกับพิษ
บ่เลือกแบบมันงามๆเหมือนเด้
เด้อ บ่บ่คนละอย่าง
แบบว่า
บ่เกี่ยวกันกับคน
หมูก็เลือกให้มันดีทุกอย่างแหละมันก็คล้ายๆกับคนนั่นแหละก็คือ
เดี๋ยวจะไปยืมกล่องเขาเจ้าแล้วก็ใช้รถขึ้นเมื่อพี่น้อง
งามๆ โอ้โห ในท้อง
กินหลายหลาย
ท้องมันเริ่มโซน ใหญ่แห้งเลย
น่ะตัวไหนสิ
ตัวนี้ใหญ่ครับ
ปองเขานี่ โตมานน่ะโตนั่นพี่น้อง ตัวทางหน้านี่บ่เฮ้ย
ตัวผู้ตัวพอเบียร์จับ
มันเลยอยากซ้ำกันแหล้วเนาะ เบิ่งจั่งบ่อยากรู้ได้
ไอ้ที่มันอากาศมันเย็นอยู่
มันบ่ได้แดดไปได้ที่หรอก
เอ้ยใคร
ถ้ามันแดดไปเช้ามันนั่น
พี่พี่พี่เอามาวานพี่พี่พี่
ข้างใน
เดี๋ยวรอมันกลับมานะ ประมาณได้ปะ
ใครอยู่มันครึ้มอันนี้นะ
ไปอยู่เลยเด้อ
เอา มันเห็นก่อนเดี๋ยวมันดมกลิ่น
หาเขาจะมาจับช่อยพี่น้อง ของเราแห่งฟาร์มใหญ่ออกไปเบิ่งนะ หมูเราเก่าตู่ แม่พันธุ์
นี่นะมันกิน เดี๋ยวที่ให้มันเริ่มดมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวตามเข้ามา
หล่อมันเขาดูมันสิเขาอยู่
รออยู่ ตัวอื่นเข้าได้ไหม
เอาแล้วนั่นหรอ
มันบอจะให้มันลายโพดเห็นบอกบอกแล้ว มันมันลงบดเพื่อสิกินนะ
มันจะกินหมดตัวสิเขา
มันใหญ่เนาะ
ลากเข้ามาอ่ะ
ช่องบ่อยากใหญ่
แม่ม่านท้องแรก
หมูมันใหญ่เนี่ย
มันยากมันหมูใหญ่แห้ง
หมูใหญ่
อืม
ต้อง นอก
ลายโพด
นี่มันดมเลย
โตได้ได้สิเข้าบ้านนี้
ตัวใดเขา
หมอนี่เขาเอาหมอนี่เมื่อแล้วจังหน่อย
โตประมาณนี้เขา
ทำเวลาไปปัดลง
ป้องหมูเขา
อ่ะอ่ะเข้ามามาเมื่อเมื่อ
ไปครับครับ
เข้ามา
เด้อมือเฮาเด้อ
อะไร
ปองปองหมูแมงมาเนี่ยยากเลยเนาะพี่น้อง
เอาง่ายเด้อ
อัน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 นี้ อันอันนี้นี่นี่อันอัน
เออ
ตั้งไว้เลย
อันอัน
เดี๋ยวดู
ตาก่อน
เอากระสอบมาลองดูดู
กระสอบปิดตาเนาะ
เออกระสอบมาลองดู
อัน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 
กระสอบ
อยู่เขาคือเก่าแล้วเรา
บ่ได้ง่ายๆเนาะ
สองสามคน
หมูร้อยกว่าโลพี่น้อง
หัวส้นเขาจะอยู่เขาหลุดว่ะ
สิเฮ็ดแห้งก็บ่ได้หมูแม่มาน
เจ้า
เอาหัวเอาเขาดันเขาเลยเนาะ
อืมดันเขาสองสามคนไว้มันอยู่นี่แหละ
มาอ่อนมา
ต้องหลายคนเนาะ ตัวนี้
ไปไป ไปไป
ระวังเลยได้มันยันมัน
เออยัน
ชนเป็นแขนเป็นขาเจ็บย้อนมันเลย
เออ
มันใหญ่แห้งเนาะ
มันแห้งแล้วนี่เขาต้องลบไม่ทัน
ตีอันนี้มันเหยียบตีนะ
มันชนเดี๋ยวห่วยเอากองกำแพง
ตำมันนั่นแหละ ลบปังอ่าง
เออ
มึงกระโตมันก่อนเนาะ
เอามือ
หมอนี่สิเข้าบ่
โอ้ย
หมอนี่บอสิมือบาน
เอาไปทางมือ
ไปไล่มันออกก็จะ
ออกไปเลยออกไป
ไปเมื่อบ้านเฮาปะ
อ่ะอ่ะอ่ะมันนี่มาตัวหนึ่งมา
ออกไป
ออกไป
เออ
ไปไปไปเลย
เฮ็ดแห้งก็บ่ได้ ไปเข้า
ออกได้มึงกะโอ้ย
พูไปกินห้ามอยู่กงพุ่นพุ่น
ออกได้เห็นว่ากะโอ้ย มันโดดชน ดึงเขาเขาจะดึง
บ่ละเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิเรียน
อย่าแต่มันเหยียบตีน
มันงัดกัน
ง่ายแล้ว
ว่าง่ายๆพี่น้อง
มันย่อนี่ก็สี่คน
เด้งเด้ง
นักขนาดนี้
เนี่ยสี่คนสิขึ้นอยู่บ่นี่
แต่แต่กงนี่สองคนก็ยังนัก
เออ แห้งแล้ว
ไปยังคิดขี้งอดีนะเขาได้ตะกี้ผมเวียนดันแบบ ทั้งโตเลยนะจะเข่า
โอ้ยกันบดเฮ็ดมันมันแห้งอะไรแต่บ่ได้ไหวมัน
โอ้มันยังดัน
เราน่ะแม่งอันนี้เราดันก้นเขา
สองคนสามคน
เราดันไว้บ่ให้มันออกถอยนะตะกี้มันจังอยู่เลยมือข่อยจะจะคัก
เจ้า
ดันอันดันคน
แห้งบ่ถึง
ว่ามือฉันจะขอฉันอย่างดันคนมันก็ยังจะคอยมัน
แล้วแหละ
เอาลงมันสิง่ายอยู่ดอกเนาะ
เออเอาลงหนึ่งฮะ
เอาลงมีแต่ปงลงไปใส่กรงแล้วก็ล็อกไว้แล้วนะ
เอาลงแล้วก็เปิดแล้วก็แลนเขา อันดันมันออกมันก็ออกแล้วเกลือห้ำมันก็
คนบ่หลายก็ลงยากนะ
ก็
คนหลายๆแล้ว
เออก็มีคนอยู่แล้วนะ
หมูมันใหญ่มันหนัก
เออ
ต้องหาคนมาหามซอยหลายคน
หาหกคนเนาะ
เออคนแหละ
มาเล่ว่างอยู่บ่สนะไปน้ำบอกมาเล่
มอเลยมันจะเป็นพาสปอร์ตไม่อยาก
หมูร้อยกว่าโล
อืมนี่นะ
โอ้ <laughs> เมื่อบ้านเฮาบ้านนี้ ป้าเถอะ แล้วบอกกับอังเปาน่ะก็แล่ดุนวุ่นอยู่
วางก็ได้ไว้
ว่าง ปวดนักเลย
โอ้การ์ตูนนี่มาพอดีเลยหาแห้งพอดีเลย
พอดีจู
วัดมาพอดี
ตุ้ยเนาะเหลือพันบ่เนี่ย
กำลังมานน่ะ
หลังมันจะหลอกเลยบาดอาบน้ำถึงว่าอยู่บ่นี่นะ
บ่แล้วก็เลี้ยงมาบ่เคยอาบน้ำมันก็เลย
เอาข้างได้ขึ้นก่อนพร้อมกันบ่
พร้อมกันหน่อยแหละหลายคนยกเลยก็ตั้งเลยก็ดันไปเลยนะ ยกต่ำๆเอามันจะขึ้นสูง
หนึ่งสองสามวืบ
ตูดเขาเลยวะ
บัตรลงอีกใครอยู่หลายคนทางบ้าน
อ๋อ
ขอบใจหลาย
ลาลงก็ดึงลง เป็นโน่นเนี่ยถอยก็ดึงลง ดึงลงละเอียงเอาในนี้
มันได้เปลี่ยนแล้วเนาะ
อืม
ลงงาน
มันเนิ่งคือลงนี่ ละเอียงเอา
อันคนร้ายใครดอกคนร้ายอยู่ อย่างน้อยคนขึ้นนั่นนี่แหละ คันคันคันสี่ก็ได้นะ
คนร้ายหรือมันใคร
อันคนร้ายมันไงตะกี้ในนี้นะการ์ตูนก็มาน่ะพอดีเลยหาแห้งการ์ตูน
ๆความประแดด
หลายคน
ไปเด้อหมูแต่เด้อ
เห็นแล้วบอกผู้เจ้าวันเห็นแล้วบอก
หอดเทือนแล้ว ซื้อยังเฮ้ยน้ำโชคบ่
พาโชค
พาโชคบ่
น้องพาโชค
เหมือนพารวยบ่
ไกลเคียง
ยังบ่ได้ ต่อแป๊บยังบ่ได้เละ
เอาบ่ฉีกไว้เราเฉลย ไม่ต้องปวดเอา
พาเด้อพาเด้อเอาลง
คอยเด้อ
เอาข้าวจะหน่อย เอา เอาเลยนกเอี้ย ได้ได้ได้ ได้ได้ได้โอ้ยไปเลยเร็วนะ
เอาเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไปดีพี่น้อง
มาบ่เด้อวัดตีเด้อวัดตีคอยลากเขาวางก่อนวางก่อนวางก่อน เออวางก่อนคอยลากเขา มาดิยกยกแล้วค่อยลากเขาเรื่อย
หมูไม่มันแท้ๆกับเพื่อน
ๆยกยกมันถึงนิดผักอยู่ก่อน เอา เด้อยังแล้ว
ยังไงกับมัน กระเดือนกลัวพี่น้อง
เอาเลยเลย
ถอยก้นเขาลูก
เปิดเขาเลย
ใครแต่คนหลาย
ถอยดักเขา ดึงหางมานั่น
ถอยก้นออกลูก
มันยังนั่งอยู่มันยังลุก
ยังเมื่อย
มันลุกก่อน
ซ้อมเมื่อยก่อน
เมื่อยเมื่อยได้
มันมาไก่
มันมาเหรอเนี่ย
ใจเย็นค่อยๆมันจะ
เออมันมัน
เป็นได้น้ำโชค หึ เมื่อยแห้งแล้วอ่ะ
อืม
ล้างจนปาดไปเลย
ของนี่กับหูจนเป็นห้อยเล็บกัน
หอดแล้วพี่น้อง
ห้อยเล็บกัน
ว่าเนี่ยมันบ่ได้อาบน้ำทูน
อืมบ่ได้อาบน้ำตั้งแต่
เลยไปเก็บ
มันอาบมันก็สิสะอาด
มีทั้งไม้แล้วก็นิ้วช่อย
อืมเกลี้ยงเหลือมากๆแหละ
บ่ได้อาบน้ำจักเทื่อ
ของมันห่างกอกของข่อยบ่ได้อาบมันกอกมันอยู่ไกล
ต่อท่อ ของพ่อแล้วบ่มีท่อเดี๋ยวขับไปใกล้ มีแต่ใส่ถังอะที่มันคิด
โอ้ผ่าน
เพิ่นบ่มีท่อ
มีเวลาอีกมีเวลาอาบมัน
มันก็ไก่น้ำเนาะ
สิได้ต่อไปก็สิได้ไปหาซื้อลูกหมูมาเลี้ยงถ่าซ้ำมันออกพี่น้อง
คันน้ำแบบนี้ขีดใช่
ต่อไฟต่อนี่
เป็นไงออด
เขาเม็ดผ้าไม่เหี้ยนะสาว
เป็นไงพาโชค
เม็ดแอมนะ
เมื่อแต่ละบ้านเจ้าเนี่ย
เออตามสะอาด
แรงคันง่ายตอนเที่ยงบ่ได้เรียบร้อย
วันนี้คือบ่เมื่อเฮ็ด
เมื่อแต่ตีห้าปกติเขาหาเฮ็ดตีห้านะ
แจ้ง
แจ้งอะไร
ยังบ่แจ้ง
เมื่อแต่ตีห้า
บ่คันพ่อเบี้ยบ่มาช่อยต้องมายากแล้วใหญ่แล้วเคยเลี้ยงหมู
เราอ้วน
แล้วดันเขาโอ้ย คนแบบคนอ้วนเนาะ เราแห้งติ
แรกว่าสิมาแต่เช้าผัดเรากับกระเทินเกลือหมูก้อนเราเขา
พาหมูเราแห้งเนาะโอ้ตาสอน
ทำใหญ่ได้ในบ้านเท่ากับมีเหล้าและ ทำใหญ่
ฮอดบาทแล้วเนาะพี่น้องบาทนี้
ลูกนะแม่เช็ดเป็นเป๊ะ
โศกโศกเฮงเฮงๆเด้อน้ำโชคเอ้ย
ขายังอ่อนอยู่มัน
ลุกไหมลูก เดือนกว่าพี่น้อง
มันไหว
พี่น้องจ้ามื้อนี้สลอยสิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ
เราเมื่อย
เออ
มารับหมูถึงบ้านแล้วพี่น้อง ไปแล้วขอบใจเอฟ
ฮอดเฮือนแล้วบัดนี้
ซี บัสคูทุกคนที่เขามาเบิ่งและรับชมเด้อพี่น้องจ้าไปแล้วสบายดียังเมื่อยอยู่
สบายดี
มันเป็น ทำไมก็ต่ำ